สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะค่ะก็เป็นวันหวยออกนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาหวยออกแล้วเนาะค่ะ แอดกะ มาลุ้นหวยอยู่บ้านนาเฮฮาพารวยและนารัตมณีชาแนลนะคะ ค่ะ ช่วงล่อ ล่อลุ้นหวยค่ะห่อข้าวต้มค่ะท่านผู้ชม ตั้งห่อซ้ำนี่บ่ มีกล้วยมีซ้ำนี่
กล้วยมัด กล้วยน้อย
เซียนเมืองไทยกับเซียนซาอุกำลังคุยกันค่ะ
ต่อไป
กำลังเก่งเลขใส่กันเลขสิออกเนาะ
โอ้ยขอยบ่ได้หา
เซียนซาอุ
หกสิบแล้ว
เซียนซาอุกำลัง
หมายเลขหก
ก็ยังอยู่ในสายอยู่มาลุ้น
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกผู้ถูกรางวัลสามารถรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งโดยมีค่าธรรมเนียมการให้บริการจากผู้ขอรับเงินรางวัลได้ในอัตราร้อยละหนึ่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลขศูนย์ ห้า
เซียน
สองห้าสองแปดเก้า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 ค่ะ
ไทยกับเซียนซาอุ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ฟังฟัง
เลขที่ออก
เลขหน้า
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหกศูนย์ห้า
มี นี่หลังสู้เท่านี้ละงวดนี้ ลอตเตอรี่หยิบไว้เท่านี้
มาดูเกีย
ลอตเตอรี่หยิบไว้เท่านี้มันเพี้ยงวดที่ผ่านมามันเพี้ย
งวดก้อนหาสิบหาใบบ่มีเนาะ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
บ่เห็นช่วย
ไม่บ่มาบ่
ไปบ้างไว้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
หาใบที่บ้าน ซื้อหน่อยลงมัน
อุปกรณ์ออกรางวัล
หกศูนย์ห้าเด้อ
หลักที่ห้า
รางวัลเลขหน้าสองตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้าหกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้านะครับ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มามา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าหลักที่หก
นี่บ่เลขสามตัวหน้าหลังว่าซั่น
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
จำบ่ได้แต่ว่ามันออกหกศูนย์ห้าแล้ว
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
จักแล้วว่าได้เขียนไว้บ่ทันเห็น ฟัง
เลขที่ออก
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สอง
อันใดออกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สอง สี่แปด
ฮะ
สองสี่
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 สอง
แปด
แปด
สี่แปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
สองสี่แปด เออ สองสี่แปด
สองสี่
เอ้าคุณคุณ
บ่แม่นเลขเซียนลือบ่
แปด
คุณคุณเดี๋ยวนี้สองสี่แปด
อืมมันเป็นเส้นสมุทรปราการ
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
นี่บอก
สองสี่เจ็ดแปด
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
สองสี่เจ็ดประมาณสองสี่แปด
จำนวน สองพัน รางวัล
แต้มหนึ่ง
เงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
ใครจะถูกหวยวันนี้ ฮะ
เสี้ยนดื้อเสียดไปแต้มหนึ่งบ่
เสียบเป็ดหนึ่งแต้ม
ใครใครจะถูกหวย
เซียนสมุทรปราการเสียดไปหนึ่งแต้มครับเลขหน้าเลขหน้า สองสี่เจ็ด เสียดเลขหน้าไปแต้มหนึ่งนะครับนี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เซียนสมุทรปราการนี่ สองสี่เจ็ด เลขออกสองสี่แปด
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
จะอย่าเฝ้าตายดิ
เขาก็เลขอันนั่นนึงนะ
หก
อย่าเฝ้าตายเด้อรางวัลที่หนึ่งกำลังรอ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ตายตายตายอยู่ปุ่นเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ฮะ ลงเท่าไหร่ผู้ไอ้ เก๋ซื้อให้ บ่ซื้อหลายดอกซื้อก็ได้ฟังเก่าอ่ะล่ะ ขันมันบ่ ขันมันนั่นบ่ถือกมันสิซอก <laughs> บ่กล้าลงทุนหลาย
เลขท้าย สามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ
เนี่ย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ออกแล้วบ่
เลขที่ออก สองแปดสอง
สองแปด
สอง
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 แปด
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 สอง
สอง
สองฟังอีกครั้งนะคะ
สองแปดสองใช่
รางวัลเลขท้ายสาม
ของเรามันเร็ว
ใช่สาม
ตัวครั้ง
กว่า
ตัวของเล่าเร็ว
ที่หนึ่งเลขที่ออก
มันสิออกแปดหนึ่งมันสิออกแปดหนึ่ง
สองแปดสองตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขของเพิ่นออกก่อนเฮาเร็วกว่าเฮาน้อยหนึ่ง
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งไปออกออมสินแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
มันสิมาออกล่างละแปดสอง
มันสมนะ
บรรยากาศลุ้นหวยเมื่อนี้
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มันสมมันสม
วันที่สิบหกคนค่อยสิหลายวันที่หนึ่งเขาเจ้า
เมื่อวาน
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เลขที่ออก
ออกยังบัดนี้
หกห้าหนึ่ง
นั่นหกห้า
หกห้าหนึ่งฟังอีกครั้งอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
นี่นี่นี่มามา มานี่เลยมาอันนี้อ่ะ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 
อีเกี้ยวมาแล้วมัน
อากาศร้อนแก้ม
เดี๋ยวมันจะมา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวสำหรับผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชน ครูชำนาญการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมนายธิรายุใหญ่เจริญฤทธิ์ยิ่งนะคะและผู้ที่ยืนประจำหลักสิบผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยหัวหน้ากลุ่มบริการประชาชนศูนย์บริการประชาชน
อย่าฟ้าเว้ามาก่อนเด้อ
ยุติธรรมค่ะ
ให้ทั้งมีรุ่นแน่ตี
ให้รุ่นแน่
เว้ารอดเว้ารอด
เลขท้ายสองตัวมาพี่น้องเอ้ย
รุ่นเลขท้ายสองตัวครับเอาไปเบิ้งอยู่หน้าบอร์ดครับพี่น้อง วางไฟเสียบเข่านะครับ เบิ้งน้ำกันครับ หัวใจเต้นตุ๊บๆตับๆอยู่เลย
เก้าเจ็ด
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก
เบลเบลเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้ารางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเลขท้ายสองตัว ครบแล้วนะคะ
แต่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
เราฝันว่า
มีหนึ่งรางวัล
เก้าเจ็ดเต็ม
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
เต็มเลย
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
ยายชุม
เงินรางวัลรางวัลละ
ไปมุดจอมปลวก
และเจ้าหน้าที่จะ
อัน เมื่อวานนี่มีคนไปเบิ่งไปเห็นเยอะ
เลขคละกันค่ะ
เยอะที่เป็นอันคล้ายๆพระพิฆเนศกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเมื่อวานนี่คนกับคนได้หลายคนถือหลาย
โอ้ยดีใจน้ำพี่น้อง
เอาขอแสดงความดีใจกับพี่
เห็นบ่กระเจ้าว่าแห่เนาะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เก้าเจ็ดแม่นี่แม่ซื้อไว้ตั้งแต่เขาเปิดมือแรก
ในวันที่ห้าถึงวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ห้องจน
เก้าเก้า
ผ่านธนาคาร
ว่าหลานข่อย
เจ็ดเดียว
กรุงไทย
ตึก
เบล
คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือได้ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกา
เลขรถข่อยเด้อพี่น้อง
ได้ลานเลย
สามสิบนาทีถึงสิบสองนาฬิกา
เลือกเลขท้ายรถน้ำนะครับ
ทั้งนี้นำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวันทำรายการภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยผู้ที่ทำรายการ
สองเจ็ดหก
มันก็เลขตัว
สลากจองได้
เก้า
เดียวกันกับอันวัดกุนแฮเลยสามตัว
แล้วไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีกสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center
แต่คุณยายทุ่ม
โทรศัพท์หมายเลขศูนย์ สอง ห้าสองแปด
สุดยอด
เก้า เก้า เก้าเก้าค่ะ
เลขเจ็ดหนึ่งตายตายบน
ผู้สารคามก็ขึ้นจอเต็มๆเลยได้เก้าเจ็ดเลขเชือกนะ
อืม ไม่ไงกับแย่
ไม่ไงกับแก้
กับเมียกับแจ้นั่นละ
กับแย่ยังมังห้องเจ็ดเจ็ด
เจ็ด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 เก้า
เจ็ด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 เก้า
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
ตรงไหนไอ้ซ่ากู
แม่เจ็ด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 เก้านะเราเอง
ได้หมายเลขสาม
ผู้เรา
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
แน่นอนแน่นอนเด้อ
แน่นอน
รางวัลที่หนึ่ง
ฟังพี่น้อง
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เก้าหนึ่งสอง
สามศูนย์เจ็ด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก
โอ้บ่ตัด ศูนย์เจ็ดออกอีหลี
เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์
สาม
สามศูนย์
เจ็ด
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ด
ฟังอีกครั้งนะคะ
ศูนย์เจ็ดบ่เบล
รางวัลที่หนึ่ง
โอ
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพัน
้ย
สองสามศูนย์
ธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะครับ
เลขที่ออก
สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
สงสัย
เก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด
เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะคะ
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงสองรางวัลและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้ว
การใช้ยาแล้วว่าเลขมาสามกับเจ็ด
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่ออก
สงสัยจะ
แต่ว่าเราซื้อศูนย์สามสามศูนย์เนาะมาสามกับเจ็ดมาแน่นอนมาทั้งสองเลยแต่ว่าสามศูนย์เจ็ด
แทนรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ ต่อไปเป็นการอ่านทานผล
อาจารย์ใช้ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขที่เข่านะคะกะจะมี พระอาจารย์หาหนึ่งหาเนาะค่ะแอดไปตามเพิ่นกาไฮมาเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเก้าห้าและหาสองนะคะเก้าเจ็ดห้านี่ถ้าตัดเลนกะ จะถูกเนาะค่ะเก้าเจ็ด เจ็ดเก้านี่เนาะค่ะ และ เลขคุณยายทุ่มนะคะเลขคุณยายทุ่มเนาะค่ะเพิ่นกา ฝันนะคะฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นเห็นเก้าเจ็ดนะคะและกับแก้ กับแก้อยู่บ้านเพิ่นก็ห้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชม และกับปูสารคามนะคะเลขเชือกปูสารคามเพิ่นก็ได้เก้าเจ็ดนะคะ และนี่ค่ะท่านผู้ชมเลขวัดกุดแฮเนาะค่ะวัดกุดแฮเพิ่นให้มาหกเจ็ดเก้านะคะเมื่อวานนี้เพิ่นก็ให้มาหกเจ็ดเก้านะคะ และเลขบนนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เป็นเลขสร้างที่ไป สร้างที่เพิ่นไป สร้างฐานอยู่บ้านเจเต้นรถเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะจำได้นะครับสร้างเพิ่นฝันว่าได้ เจ็ดศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้ตัวเดียวค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะสร้างบ้านเจเต้นรถเพิ่นไปสร้าง ฐาน ศาลพระภูมิอยู่บ้านเจเต้นรถเนาะค่ะแอดกลับไปทำคลิปเพิ่นก็เล่าให้ฟังนะคะเพิ่นก็ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านผู้ชม ที่ถูกหวยในมือนี้นะคะถ้าท่านใดยังบ่ถูกกะ งวดหน้าเนาะค่ะงวดหน้าเฮาตามต่อไหมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ